วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร นางขนิษฐา พรเกียรติกุล ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร สมัยสามัญ สมัยที่ สอง ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมี นายอุดม ไกรวัตนุสรณ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วย คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ และผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุม ซึ่งมีวาระการประชุมที่สำคัญคือ การพิจารณาร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร งบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วาระที่ สาม ซึ่งที่ประชุมได้มีมติอนุมัติร่างงบประมาณรายจ่ายดังกล่าว ที่มีงบประมาณรายจ่ายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท แบ่งเป็นด้านบริหารงานทั่วไป ด้านบริการชุมชนและสังคม ด้านเศรษฐกิจ และด้านการดำเนินงานอื่นๆ ซึ่งจะมีผลให้ร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายดังกล่าว ถูกนำมาใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไป
ของอบจนั้น เราจะ ตั้งใจนะครับในการ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็จะใช้งบประมาณของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นภาษีของพี่น้องประชาชนเนี่ยด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลสูงสุดนะครับเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนชาวสมุทรสาครต่อไปครับขอบคุณครับ